ส่งงานบอร์ดประกอบนะคะ ลูกค้าเอาไปใช้กับ timer ใช้กับ timer สองตัวนะคะ ควบคุมวาล์วนะคะ ลูกค้าไปใช้กับวาล์วสองตัว ในบอร์ดนี้ก็จะมีเป็นเบรกเกอร์สองตัวเบรกเกอร์ พี วี เบรกเกอร์แบตนะคะ แล้วก็มี charger หนึ่งตัว timer สองตัว เปิดเบรกเกอร์แบตเตอรี่ก่อนนะคะ เปิดเบรกเกอร์แบตเตอรี่หน้าจอก็จะติดแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมา test การใช้งานกันนะคะว่า timer สามารถจ่ายไฟได้ปกตินะคะ ตัดต่อได้ปกติ เราไปที่ timer ตัวที่หนึ่ง ตอนนี้กดไปที่ on on ตัวนี้หลอดไฟติดนะคะ timer ตัวที่สองควบคุมวาล์วตัวที่สองนะคะแล้วก็เปิดไปที่ on ตอนนี้เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ กด off on on off ได้ปกตินะคะ นี่เลย ตัดต่อปกตินะคะใช้งานตัดต่อปกติเลย ชุดนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งเวลานะคะ โดยผ่าน timer ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟหรืออุปกรณ์อื่นๆ ที่ลูกค้าต้องการใช้งาน สามารถใช้กับชุดนี้ได้เลย ในส่วนนี้ลูกค้าเอาไปใช้งานกับวาล์วสองตัว แต่เราเอามา test ใช้งานกับหลอดไฟให้ลูกค้าชมกันนะคะ ชุดง่ายๆ ใช้งานง่ายๆ ราคาถูกด้วยค่ะลูกค้า ชุดนี้นะคะ ลูกค้าสั่งพร้อมกับแผงข้างหลังนะคะ เป็นแผง mono หนึ่งร้อย วัตต์นะคะจำนวนหนึ่งแผงเสร็จพร้อมส่งงานให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ